ครับผมมาเชียงตุงนะฮะก็ มาเห็นความหลากหลายนะฮะวิถีประเพณีวัฒนธรรมเขานะครับผมตรงนี้เป็นการตีกลองเรียกว่ากลองมองเซิงแบบโบราณพื้นบ้านของชาวเชียงตุงนะครับผม เวลาเขามีงานอะไรต่างๆงานบุญต่างๆก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่ฮะมานั่งตีกลองแบบนี้กันฮะ ปกติก็จะมีคนฟ้อนรำด้วยแต่วันนี้ไม่มีนะก็มานั่งตีกลองกันดูการตีกลองของเขานะครับผม ครับผมการตีกลองแบบ ลักษณะ เรียกว่ากลองมองเซิงแบบพื้นบ้านนะครับผม จะมีผู้เฒ่าผู้แก่มานั่งตี วันนี้ที่วัดตรงนี้นะฮะมีงานบุญครับผม ดูการตีกลองของเขานะครับผม ครับผมผู้เฒ่าผู้แก่ก็ ที่นี่ก็ส่วนมากจะมีงานบุญงานอะไรก็จะมานั่งตีกลองตีกลองกันครับผม ครับผมก็เรียกว่าเป็นวิถีประเพณีดั้งเดิมของเขาจริงๆนะครับผม ครับผมเดี๋ยวดูเขาลำนิดๆหน่อยๆนะอ้าว อ้าวกามงเซิงครับผมดูชาวบ้านเขาลำนิดๆหน่อยๆนะลำเรียกว่าลำลำบูชานะครับผมตัวนี้นะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณ เรียกว่าลานวัดฮะแล้วก็จะมีเรียกว่า วันนี้เป็นวันทำบุญของเขานะครับผมดูบรรยากาศรอบๆ ตรงนั้นก็เป็นที่รับบริจาคฮะ ก็เขามีงานบุญก็จะตั้งโต๊ะรับบริจาคกันนะครับผม ตรงนี้เรียกว่าวัดตรงสี่นะครับผม ครับผมก็ ชาวบ้านเขาก็มาฟ้อนรำกันสนุกสนานนะครับผม เป็นการเรียกว่าฟ้อนรำถวายบูชานะครับผม เรียกว่ารำบูชานะครับผม ครับผมขอบคุณครับผม ครับผม ดูการฟ้อนรำของเขานะครับผมแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ ก็เป็นวิถีประเพณีวัฒนธรรมพื้นบ้านของ ทางเชียงตุงนะครับผม ครับผมขอบคุณครับผม เดี๋ยวจะนำเสนอนำเสนอเรื่องราวอื่นต่อนะครับผม